สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการเชื่อมเหล็กนะฮะที่เหล็กค่อนข้างจะบาง แล้วก็แนวค่อนข้างจะห่างนะฮะแล้วก็จะใช้ การเชื่อมแบบ การเติมลวดนะฮะสังเกตแนวจะห่างมากนะฮะอันนี้ก็แนวค่อนข้างจะห่าง เราก็จะใช้ตู้เชื่อมแบบ Inverter นะฮะ Inverter ทั่วไปนะฮะก็ อันนี้เราก็ใช้สายปกติไม่ได้มีการสลับสายนะฮะจากบวกก็คือสีแดงนะฮะอันนี้ลบสีดำ เดี๋ยวเราจะเชื่อมโดยการ ใช้แบบปกตินี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทำการสลับสายดูทีนะฮะอันนี้เราก็ตั้ง ไฟไว้ประมาณเกือบ100นะฮะตู้เชื่อมอันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแป๊บเขานะฮะแป๊บ เป็นแป๊บนะฮะลักษณะแป๊บ ที่เราจะเชื่อมนะฮะ อันนี้เราไม่ใช้ นะฮะสังเกต เดี๋ยวเราก็ ที่เรา ต้องมีก็คือเราก็ต้องมีหน้ากากนะฮะหน้ากากแบบปรับแสงนะฮะอันนี้เราก็ใช้หน้ากากลักษณะนี้นะฮะ แบบปรับแสงได้นะฮะเราจะได้ เชื่อมไปแล้วก็อีกมือหนึ่งแล้วก็จับลวดเติมไปเรื่อยๆนะฮะ แนวจะได้ที่แนวห่างๆเราก็สามารถจะเชื่อมได้นะฮะ อันนี้เราก็ใช้ลวด นะฮะ ใช้ลวดเชื่อมทั่วไป 2.6 มิลนะฮะ เราก็นำมาทุบเอาปลั๊กออกก่อนนะฮะหรือถ้าว่าคนที่มีลวด ที่มันขนาดใกล้เคียงก็สามารถใช้ได้นะฮะลวด เหล็กลวดอะไรทั่วไปนะฮะแต่อันนี้ก็ ใช้แบบนี้ก็ได้นะฮะ ครับ นะฮะแล้วก็จะอันนี้มาสำหรับไว้เติมนะฮะ นะอันนี้เราสำหรับไว้เติมส่วนอันนี้ก็มือจับเราก็จะจับลวด1อันนะฮะ ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้ผมเคยเชื่อมเกี่ยวกับสแตนเลสก็เชื่อมได้อยู่นะฮะสแตนเลส งานเหล็กบางๆก็ใช้การเติมลวดเหมือนกันนะเพราะเราไม่ได้มีเครื่องเชื่อมแบบอาร์กอนนะฮะเราก็ใช้งานลักษณะนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าก็คือความสวยงามอาจจะสู้อาร์กอนเขาไม่ได้นะฮะต้องใช้การเจียแต่งเอานะฮะแล้วก็ แต่ก็สามารถยึดติดได้นะฮะยึดติดได้นะเดี๋ยวนี้เราลองดูนะ ผมจะเริ่มลองเชื่อมดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา กล้องติดอยู่กับ หน้ากากนะฮะ ภาพอาจจะดูออกเขียวๆหน่อยนะฮะภาพผ่านหน้ากากนะฮะ ช่วงเวลาเชื่อมภาพเขาจะดับไปนะฮะอันนี้ก็เหมือนว่า คือเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นเลยนะฮะ นี้เราลองเชื่อมแนวนี้ดูก่อนนะฮะ ลองดูว่าภาพจะบันทึกได้ประมาณไหนนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้เหล็กเขาค่อนข้างจะบางนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนไฟนี่ถ้าเกิดว่าลองเชื่อมแล้วไฟแรงไปเราก็สามารถปรับเอาได้นะฮะ อันนี้เหล็กค่อนข้างจะเป็นสนิมด้วยนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างจะบางนิดหนึ่งนะฮะ เชื่อมเสร็จก็สามารถจะเจียแต่งได้นะฮะ นะอันนี้เราก็อาจจะเจียแต่งแล้วเราก็ลองเชื่อมเก็บอีกทีก็ได้นะฮะ ลักษณะนี้นะฮะ น่าจะได้อยู่ประมาณนี้นะฮะ ต้องลองเคาะแล้วลองเจียดูนะฮะ อันนี้เราก็มีอีกแนวหนึ่ง อันนี้เราจะลองทำการสลับสายเชื่อมโดยการเอา ทางเส้นบวกไปไว้ลบนะฮะ เขาบอกว่าจะทำให้เชื่อมได้ ดีขึ้นนะฮะ คือจะเชื่อมแนวบางๆได้นะฮะ โดยที่ไม่ทะลุนะฮะ จะลองสลับดูนะฮะ ครับ นะฮะ ลองลวดมานะฮะ อันนี้นะฮะ ลักษณะก็คือเราจะเอาลวดเนี่ยวางไปก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้จี้ไปที่ลวดที่เราวางนะฮะ คือเราก็ ให้ปล่อยน้ำของเหล็กนี่ให้ไปโดนกับเหล็กข้างล่างอีกทีนะฮะ คือเราไม่ได้จี้โดนกับเหล็ก ที่เราจะออกโดยตรงนะฮะ เราจะผ่านทั้งลวดนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนนะฮะ น่าจะได้นะฮะ แถวนี้สนิมเยอะหน่อยนะฮะ เลยไม่ค่อยติด นะน่าจะลองได้นะฮะ อันนี้ก็เหมาะกับแนวห่างๆนะฮะ ก็สามารถจะใช้แบบเติมลวดได้นะฮะ ลองดูนะฮะว่า ถ้าแนวห่างแล้วถ้าเราเจียให้ติดได้ก็จะดีนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกเราก็ใช้อย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ บางทีเราไม่สะดวกกับการเจียกับอะไรนะฮะ พอเราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็อาจจะมีการ แต่งเพิ่มเติมได้นะฮะ จากการที่เราสลับสายแล้วก็รู้สึกว่าการเชื่อมก็ดูก็จะง่ายขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าไงเราลองสลับดูก็น่าจะช่วยในการเชื่อมได้ดีขึ้นนะฮะ สลับจากบวกเป็นลบอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าดีแต่ว่า ถ้าที่ลองเชื่อมดูแล้วก็ เชื่อมได้ทั้งสองแบบนะฮะ เชื่อมได้นะครับ นั้นผมจบคลิปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ